ชนะเลิศเลยค่ะ สมกับที่พี่เชนส่งมาให้ทันนะคะ มาถึงฟิลิปปินส์พอดีเลยค่ะ งาน Miss Earth นะคะ รอบ final ที่ฟิลิปปินส์ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่โก้อยู่ในงานแล้วค่ะ อีกสักครู่เราจะรู้กันแล้วนะคะว่าน้องน้ำเหนือของเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยวันนี้นะคะ เราไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เพราะว่าเรามาเป็นทีมใหญ่มาก ในขณะตอนนี้ที่คนกำลังแบบว่ามึนงงกับ universe อยู่นะคะ กลับมาที่โลกก่อนค่ะ Come back ค่ะ Please come back to the planet นะคะ ผู้ชายแน่นมากค่ะ นี่ค่ะ ผู้ชายแน่นมากค่ะ ผู้ชายแน่นมากหันผู้ชายมาหน่อยแล้วผู้ชาย ผู้ชายค่ะ ผู้ชาย นี่ค่ะตระกูลพวก Mister Earth Thailand นะคะ
สวัสดีคร
มากันหมัดเลยค่ะ
บ
เดี๋ยวจะให้ดูลายตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาค่ะ กดไลค์กดแชร์กดแม่กดพ่อเลยค่ะ คุณครูต้าสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ น้องเนยนะคะธิดาของแม่น้องค่ะ และนี่คือแม่แต๋วนะคะ แม่แต๋วกับแม่กันสปอนเซอร์ใหญ่ของเราค่ะ สปอนเซอร์ในทุกๆเรื่องค่ะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มแล้วนะเขาก็จะจัดอยู่ที่โอกาดะนะคะ ซึ่งเป็นแบบว่า Entertainment Complex ของที่ฟิลิปปินส์พอพูดถึง Entertainment Complex ก็รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ มันคืออะไร คืออะไรคะ เอาแล้วที่พวกนั้นเดินหนีแล้ว นี่เร็ว พวกเราเขาขยายจ้ะเขาขยาย
ขยายเร็วลุย
ขยายเร็วศึกการแย่งที่เขาเห็นเราไลฟ์เขาหนีหรอดี ให้ดูบรรยากาศ hall นะคะ hall ก็จะอยู่ในที่ร่มนะคะ ก็เป็นแอร์หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นสระว่ายน้ำอะค่ะ เป็นโซนสระว่ายน้ำเคยมาที่น่าจะ2-3 ครั้งแล้วอะอุ๊ย โซนนั้นมีอาหารด้วยค่ะพี่นิดา โซนนั้นมีอาหารด้วยอะแล้วก็แบบมีแบบเป็นแบบเหมือนห้องพิเศษนะคะ เดินเข้าไปมั่วแล้วกินเลยเหรอคะ นี่ดีกว่าค่ะมาอยู่กับหนุ่มๆแนะนำตัวนิดนึงแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ เอิร์ธนะครับ เป็น Mister Earth Fire
ชื่อเอิร์ธด้วยนะคะ
2025 ใช่
แล้วทำไมไม่เอาสายสะพายมา
ลืมอยู่บ้าน
ควรจะให้พูดว่าอะไรดีคะ เป็น Mister Earth แล้วมางานของการประกวดเอิร์ธแล้วลืมใส่สะพายไว้ที่บ้านอ่ะคนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับดนนะครับ เป็น Ambassador ครับผมของ Mr. Earth ครับ
เป็น ambassador ของเอิร์ธนะคะ และนี่นะคะ
สวัสดีครับ Mr. Earth Thailand นะครับ ปี 2025 นะครับ แล้วก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ ว่าปีหน้าผมจะไปประกวดที่ไหนนะครับ
เออ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพักครับ
ค่ะ น้องพักนะคะ ใครเคยเห็นบ้าง ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ตอนนี้ก็คือแต่ละคนก็พยายามแบบโชว์ศักดินาฐานะกันนะคะ เตรียมธงชาติ เป็นก๊กเป็นแก๊ง ตอนนี้เรากินเข้ามา3แถวแล้วนะคะ เราเก่งไม่กลัวค่ะ มั่วไว้ก่อนค่ะ ที่ประเทศไทยตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 5:30 แต่ที่นี่นะคะก็ 6:30 เพราะว่าจะล้ำหน้าอยู่1ชั่วโมงนะคะ เรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศแต่ละคนนะคะ กระเทยล้นงานค่ะ นี่ค่ะ แต่ไม่มีใครนะคะ ที่จะมีชฎามงกุฎ เป็นรูป นี่ค่ะ มาฝั่งนี้บ้างค่ะ แนะนำตัวนิดนึงยืนนิดนึงค่ะลูกมาโชว์นิดนึงค่ะ ใครเอ่ย
I'm Natasha Patson Davis ค่ะ Miss Earth Land second runner up Miss Earth Thailand ค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ นาตาชานะคะ เป็นMiss Earth Land นะคะ แล้วนี่แล้วคนนี้ Miss Earth ใครคะ นี่ Miss Earth อะไรคะ
Miss Earth Thailand ค่ะ เป็น MD Natural Director ค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็เป็นแม่แม่ของเด็กๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พี่โก้ก็เป็นแม่แม่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกลยุทธ์ของ Miss Earth Thailand ค่ะ ปีนี้เราจะมาคว้ามงกุฎให้เป็นของขวัญกับคนไทยอย่างตั้งใจจริงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็อยากจะเป็นประตูแห่งมิตรภาพเชื่อมโยงระหว่างทุกๆประเทศนะคะ เพื่อขอความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทุกๆประเทศเนี่ยเห็นไหมดูบรรยากาศซะก่อน
ค่ะ
เขาก็ให้ความสนใจกับ Miss Earth Thailand มากๆ แล้วก็น้องน้ำเหนือซึ่งเป็นตัวแทนประเทศไทยก็งดงาม
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆในเวทีนี้ทุกคนเลยค่ะ ผู้จัดก็รักก็ส่งมาบอกว่าน่ารักมากนะคะ ตัวแทนไทยน่ารักมากค่ะ
ค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่อยู่เมืองไทยตอนนี้นะคะ อาจจะไม่ได้แบบว่าเห็นภาพเต็มๆแต่สามารถดูถ่ายทอดได้
ใช่ ค่ะค่ะ
ทางช่องทางไหนคะคุณแม่
ดูได้ที่ช่อง 5 วันนี้นะ5ถ่ายทอดสดหลัง ข่าวในพระราชสำนักค่ะ สองทุ่มครึ่ง
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ดูยาวๆเลยค่ะ ถึงประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง ค่ะ เรามาดูกันว่านางงามเราจะได้คว้ามงกุฎ
ค่ะ
Miss Earth หรือไม่ที่ช่องทาง Miss Earth Thailand สำหรับ
ค่ะ
Facebook Page นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นช่องต่อต่อก็ดูที่แม่น้อง
ค่ะ
Miss Earth ค่ะ ส่วนถ้าเป็น ช่องททบ5ก็ยาวๆเลยค่ะ กดไปที่ช่อง 5 ได้เลยนะคะ สองทุ่มครึ่ง ค่ะ หลังข่าวพระราชสำนักค่ะ
เขาบอกว่า งูตัวใหญ่มาก
<laughs> วันนี้จะมาฉกมงค่ะ
ค่ะ
ตั้งใจใส่งูมาฉกมงกุฎ Miss Earth
พี่น้องพูดนิดนึง
ค่ะ
ช่วงนี้กระแสแบบว่า แบบนางงามรุนแรงมากเลย
อืมค่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่น้องรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะก็เราก็รักประเทศของเรามากๆแล้วก็ที่ผ่านมาทั้งผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็วัยเราก็ส่งทอดมาสู่รุ่นสู่รุ่นวงการนางงามก็มีรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะจนมาถึงคุณรุ่นลูกอย่างดรน้องแล้วก็ต่อไปเป็นรุ่นหลานอีกเงี้ยค่ะเราก็รักวงการนี้มากเลยค่ะแล้วก็อยากจะให้เป็นจุดที่เชื่อมโยงโลกใบนี้ให้เล็กลงนะคะแล้วก็ด้วยความที่แบบ โลกมันเดือดเนาะตอนนี้อากาศบรรยากาศประเทศของเราแล้วก็โลกของเราอะมันก็เป็นโลกร้อนโลกรวนโลกเดือดอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาสภาวะการเป็นผู้ให้และผู้รับอย่างดีแล้วก็รักษาสภาวะการเป็นเอาใจเขามาใส่ใจเราดีที่สุดเลยค่ะแล้วก็ให้เกียรติกันและกันนะคะรับรองว่าโลกเราอะจะดีขึ้นแน่นอนถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเวที Miss Earth Thailand และวันนี้นะคะเป็นรอบ final ที่แบบว่าน้องน้ำเหนือนะคะ อายุ 18 ปีเนาะสูง 180 นะคะ
ถูกผิวสีน้ำผึ้ง
เป็นเด็กเชียงรายนะคะ
ใช่ค่ะ
มาประกวดครั้งแรกด้วย สวยมากด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องน้ำเหนือด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะพี่น้องขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะดูตัวแทนไทยมากันเพียบเลยค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขนมาเป็นแบบว่าหลายสิบเลยนะคะ
หลายสิ่งหลายสิ่ง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ
มิสเตอร์เอิร์ธค่ะกล้องใหญ่เรามาแล้วเชิญขึ้นเลยค่ะ
ตากล้องตากเกิ้งทุกอย่างพร้อมหมดเลยค่ะ นี่ค่ะยืนค่ะ
เชิญค่ะ ขออนุญาตค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ
ข้างหลังมาหาข้างหน้า
อย่าลืมดูแล้วกันถ่ายทอดสดนะคะทาง
ขอบคุณมากนะคะ
Facebook เลยนะคะ
รักษาบรรยากาศไว้นะคะด้วยความรักค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรฝากถึงพี่ณวัฒน์ไหมคะ
อ่ะ ก็